ใช่ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับลองทำดู โปรแกรมลองทำดูนะครับ วันนี้เราก็จะมา พี่อาร์เขาก็ได้สุ่มของกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่อาร์เขาสุ่มของได้เท่านี้เอง โชว์ดาบ โชว์ดาบดิ เป็นไงล่ะ ว่าพี่อาร์เขาก็เลือกอันกลางนะครับ ยกแรกก็จะมี 8 ต่อ 1 นะครับ
ฮะ
ไออาร์ตสุ่มได้อย่างนี้เองนะ
เอาฝั่งนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
เอาแล้วนะ มันไม่รุมหรอก มันไม่รุมหรอก เชื่อเถอะ
เอา 4 ต่อ 1 ไม่ได้เหรอ
สอง สาม ไอ้จับได้อันนี้เองนะ มันมี 3 ต่อ 1 ด้วย สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก เจ็ด แปด
หก เจ็ด
โอ้ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้
โอเคนะครับ ผมก็จะมาฟักเลย ใส่หัวนั่นเองหนึ่งตัว อย่าเพิ่งสู้นะ
ทำไม มันไม่รุมแน่
แน่ ไม่รู้ใน PE มันจะรุมเปล่า เอาเลย ยกแรกเริ่มขึ้นได้ มันไม่รุมด้วยนะครับ โอ้โห พี่อายเขานี่ ต่อสู้อย่างเมามัน ต่อสู้อย่างเมามัน ต่อสู้อย่างเมามันครับ โอ้โห เขาจัดการไปได้คนหนึ่ง ตัวหนึ่ง โอ้โห อีกตัวหนึ่งเขาจะลุมแล้ว โอ้โห โอ้โห เขาสู้ไปอย่างเมามันครับ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งยกแรกผมก็จะไม่สู้ด้วยนะครับ
แต่ยกสองสาม
โอ้โห
สี่ ห้าขึ้น แต่ต้องช่วยนะ
คุณอาย
ใครขุด
โทษ โทษ โทษ
ใครขุด
คุณอายเขากำลัง
ก็ทำไมไม่ขุดหัวตรงเนี้ยมันเกะกะ
คุณอายเขาสู้อีกตัวแล้วก็ โอ้โห โดนแล้ว
เอือ ตาย ต้องเก็บของใหม่ครับ โอ๊ย
มันโมโห มันไม่โมโหแล้วอะ
โอเค
ยกแรกไอ้ไอายเป็นฝ่ายแพ้ไป
ไม่ ไม่เกี่ยว เอาไว้
ไม่ได้
ได้
ไม่เอาใหม่
เอาใหม่
ต่อไปก็จะยกที่สอง ขอตัดคลิป โอเคนะครับ ก็กลับมาต่อกันอีกครั้งนะครับ ผมก็ได้สุ่มของของผมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย ผมไม่ได้กางเกง ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก
ดาบหินด้วย
ดาบหิน
ว่าได้ดาบเพชร
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเลย เอาเลย ไอ้
วันนี้แหละ
เอาแล้วไอไม่ใช้ดาบอ่ะ
ก็ใช้ได้
เฮ้ย ก็ไม่เห็นเลยนะ ไอโจ อาเจ อาจา อาโจ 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 นี่ตีเข้ามาให้ได้ดิ นี่ไง
ก็มาช่วยไอ้หน่อย
ไหน นี่นะ
มาช่วยไอ้หน่อย
นี่ นี่
ขอช่วยหน่อย
นี่ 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 เร็วๆ เฮ้ย โจ อาโจ อาจา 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 ผมนี่ซึ่งเก่ง PVP มาตั้งแต่เด็กแล้ว
มาตั้งแต่ 9 ขวบ เอ้ย มาตั้งแต่ 1 ขวบ เอ้ย
ไอไปไหนแล้วอะ
อยู่นี่ รีเจนเลือด
รีเจนเลือดเสร็จยัง
จ๋า
ขึ้นไปอาบน้ำ
ขอเล่นให้ตายก่อนสิ
โอ้ย จะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว
อุ๊ย จะตาย จะตาย ก็ซึ่งตายไปแล้ว
ครับ
ก็ยังใช้ของได้อยู่ก็
ก็ตายแล้วเนี่ย ซึ่งวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่ามีแค่สองยกพอ เพราะมันเยอะเกินไปอะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย